เอาล่ะพวกแกสองคนครั้งนี้เนี่ยแกไม่รอดไปจากฉันแน่เพราะว่าฉันพาเพื่อนมาด้วย <laughs>
หืม
เฮ้ย พี่กิต
มันวง
ครั้งที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราเจอแค่ลูมิตัวเดียวแต่รอบนี้เขาพาทั้งมิล่าแล้วก็โซอี้มาด้วยเหรอเนี่ย
เออ โอ้ครบวง ครบวง เขาเรียกว่าเต็มวงวันนี้
เออ แล้ว แล้วครั้งนี้จะจับเราข้อหาอะไรอีกอะ เราไม่ใช่ปีศาจซะหน่อย
เออ
ข้อหาที่พวกแกชอบจินนูของฉันยังไงล่ะ
อะไรอะ ฉันแค่ปลื้มเขา ฉันไม่ได้ชอบเขาซะหน่อย
เออ พี่ชอบแอบบี้มากกว่า
แกน่ะมันเป็นปีศาจตัวจริงแอบบี้อย่างนั้นเหรอแอบบี้ก็ของฉันเหมือนกัน
ยังยัดเยียดอะ โอ้โฮ
อ้าว
เอาหมดเลยสิ
ชอบใครไม่ได้เลยมั้งเนี่ย ก็คือแบบว่า
<chuckles>
อืม พวกนี้คือ สาม คน อันนั้นเขามีกัน ห้า คน ก็คือชอบใครไม่ได้เลย
เออ แบ่ง ๆ บ้างสิ
ถ้าอย่างงั้นนะพี่กิต เราจะต้องหนีออกไปจากคุกนรกแห่งนี้ให้ได้นะคะ กับคุกของ K-pop Demon Hunter เราจะไม่อยู่ที่นี่แน่นอน
เฮ้ย หนีดีกว่า
โอ้โฮ
เฮ้ย โอ้โฮดูทุกแทง
ครั้งที่แล้วลูมิตัวเดียว รอบนี้เดินกัน อืมเพ่นพ่านเลยนะ
โอ้โฮเดินไกลควักเลย เออ เดินไกลควักเลย
โอ้โฮ อุ๊ย ดูท่าเดินดิ
โอ้โฮ
อุ๊ย
แด๊แด่มาก
ทำไมท่าเดินของ <chuckles> จริง
แด๊แด่มากท่าเดิน
ยังไม่เห็นท่าเดินของโซอี้เลยอะ มิล่าท่าเดินแด๊ดแด่มาก
ท คือท่าเดียวกัน
ไป อืม ถ้าอย่างงั้นเนี่ย แจงคิดว่าเราน่าจะต้องหาทางออกจากที่นี่เหมือนเดิมนะพี่กิต
อา
แต่ว่าเอาจริงๆเปล่า ต่อให้คุกอะมัน <tsk> มีการดูแลรักษาที่มันดีขนาดไหนอะ เราก็ชิลอยู่ดีอะเพราะว่าเรา
โอ้เราสเซียนแหกคุก
ราชาราชินีไง เออ
เซียนแหกคุก
Obby แค่เนี้ย ชิลมาก คอยดูฉันจะเล่นแบบไม่ตายเลย
นี่
แต่จริงๆนะพี่กิตแจงอะชอบจิน
เออ
ว้ายเอากำลังพูดเลยว่าจะไม่ตาย
อ้าวนี่ไง <chuckles> โดนตัวแรก
ตายเลย
<chuckles>
แจงก็ชอบจินอูนะ แต่ว่าพี่กิตชอบตัวไหนอะ
ถ้าเกิดผู้ ฝั่งผู้ชายก็น่าจะชอบ เอ่อ ที่จริงชอบ Mystery ครับผม เขา เขาผมปิดหน้าตลอดเวลานะครับ
อุ๊ย แต่ว่าแจง แจงชอบเบบี้เหมือนกันนะ เบบี้ก็น่ารักอะโอ๊ย
อ๋อ
ชอบทุกตัวเลยอะ
เบบี้เขา เขาแรป แรปเก่งอะ แรปเก่ง เอ
อืม
อ
อ้าว แต่รู้สึกสามสาวพวกนั้นนี่เขาจะจองหมดแล้วนะพี่กิต
อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแย่งกันได้
เออ หุ้ย นี่ไง
อุ๊ย
เราโผล่ออกมาเจอแล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยแจงจำได้ว่าแจงโดนมิล่าจับไปตรงเนี้ยนี่แหละ แต่ว่ารอบนี้มีตั้งสามตัว เราจะหนีทันไหมเนี่ย
โอ้โฮ
เออฉัน ฉันพยายามแล้วล่ะนะ แต่ว่าฉันหนีไม่รอดอะ ฉันก็เลยยืนมองพวกมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ
<chuckles> ยืนยิ้มแป้นเชียวนะ
โอ้โห เสียใจด้วยนะมอลลี่ เธอจะมาแทงมิล่าก็คงจะไม่ได้หรอก ไปพี่กิต
อืม เราจะ จะไปไงครับสามคน
ถ้าพร้อมแล้ว อื้อหือนั่นน่ะดิ
ลองกดปุ่ม เฮ้ยจังหวะ
รอบเนี้ยมันคือความยากลำบากของเราเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันมากันสามคนเลยอะไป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 
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ อุ๊ยๆๆอุ๊ย วิ่งมา สาม
ว้าย มันวิ่งมาจริง เอ้ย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 
โอ้โฮ
กดปุ่ม
ๆ ๆ ๆ
โอ้โห เฉียดฉิว กลับมานี่นะอีหยา แกจะเอาหนุ่มของฉันไปอย่างนั้นเหรอ
<chuckles>
ไม่มีทางหรอก
โอ้
ฉันจะออกไปหาหนุ่มของแกนี่แหละ เอ้ย พี่กิตไปแล้ว มันตามมาแล้วทั้งสามตัวเลย
สามคนแต่รู้สึกว่าเขาเขาช้ากว่านิดหนึ่งนะ
เออ
เรียบร้อย ดีรอบนี้ไม่มีสามสาวแล้วตดอีกนะ
เออจริง
ทุกทีจะเป็นตัวตดตดตดตรงนี้นะ
นี่ มันจะพยายามจะเฮ้ยทำไมเสียงอ้อมันถึงแบบ
ลืมปิด
แมนขนาดนั้นดู
เขาเขาเปลี่ยนเสียงไม่ได้ไงเออแมปตรงนี้เปลี่ยนเสียงไม่ได้เออ
อ๋อ แหม ป๊าป๊าป๊าจริงๆแล้วอะฉันก็เป็นแฟนคลับพวกเธอเหมือนกันนะแต่รอบนี้พวกเธอดุดุเกินไปอะดุมากเลยอะ
อืม เออเห็นมันใครเป็นตัวร้ายๆไม่ได้เลยเราแค่อ้วนจนตัวแตกเท่านั้นเอง
เออ มา อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำที่สามสาวเขาใช้แต่งหน้าแล้วก็ใช้แต่งตัวกันน่ะอุ๊ย
แล้วแจ้งดู
อะไรวะเนี่ย
คิตตี้พุงโต
<chuckles>
คุรุมิพุงโต
มี โรมิพุงโต <chuckles> ซินนามอนพุงโตโอ้โฮ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโดดโดดได้เลย
อุ๊ยแต่อันนี้เป็นห้องน้ำแฮะ
โดดได้เลยอุ้ย
วิ
มามามาไม่ต้องขุดเลย
โอ้โฮ คุกนรกจริงๆ สามสาวอะเขาจะจับพวกปีศาจอะมาทรมานอยู่ตรงนี้ไงพี่กิต เหมือนแบบปีศาจที่แบบตกนรกอยู่แล้วก็เอามาลงนรกอีกรอบหนึ่งอะ
อ๋อ น่าสงสารทั้งนั้น
ฮึบ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยตรงนี้มันไม่มีที่หักเลยอ่ะดูดิโอ้
มา
ชิว
ไม่แน่นะถ้าสมมุติเรายืนนานๆอาจจะหักก็ได้
ๆเออ
พวกเธอหนีกันเร็วหนีกันได้เปล่าเนี่ยโดนจับมาข้อหาเดียวกันเหรอเออพวกเราเป็นปีศาจน่ะอ้าว
อ้าว
งั้นอย่าไปยุ่งพี่กิตอย่าไปยุ่งกับเขาอีพวกปีศาจ
โอเค โอ้ยตรงนี้สบาย
เฮ้ยมันวิ่งตามเรามาไม่ต้องเลยนะไปเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมันชิลมากเลยนะแล้วเราก็รอดมาได้เพราะว่าเรามีประสบการณ์ในการหนีคุกมาเยอะเราติดคุกมากกว่าพันครั้งอุ๊ยข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นด่านของรูมินะพี่กิต
อืม หลุมมีเฝ้าเลยเหรอเขามีดาบด้วยนะ
รูมิเขาว่าไงอะ ฉันบอกเลยนะว่าพวกแกไม่รอดแน่ อุ๊ยโอ้โฮครั้งที่แล้วก็จับเรามาผิดเราไม่ใช่ปีศาจเสียหน่อยเราแค่ร้องเพลงเพี้ยนเองอะแต่ครั้งนี้คืออ้ายพี่กิตทำไงดี
อืม อุ๊ยตรงนี้ต้อง
กลับมานี่นะจ๊ะอุ๊ยรูมิอย่า
เปิด โหท่าเดินนาง
แป๊บหนึ่ง
โอ้โดนบีบคอ
อย่าอย่าแด๊ดแด่รูมิอย่าแด๊ดแด่ไปไป
พี่โดนบีบคอไปแล้ว
เฮ้ย แจงไม่โดนแจงไม่โดนพี่กิตเดี๋ยวแจงหนีไปก่อนแล้วกัน
ฮ่าฮ่า
อย่านะอย่า ฉันไม่สนหรอกนะ อย่าอะไรอะอย่าฉันก็โดนแกจับอะดิรูมิโอ้
ฮ่าฮ่าพี่มาแล้วพี่มาแล้วโอ้ยหนีทัน
มามามาพี่กิตมา
ชิวๆวิว
โอ้ย รอบนี้แจงไม่โดนแฮะฮึบ
เนี่ยหนีไปไปเฝ้าที่เดิมเหมือนเดิม
ไอ้บันไดเนี้ยเนี่ย คุกไหนต่อคุกไหนก็ทำแบบเนี้ยคือเมื่อไหร่มันจะซ่อมทางดีๆมั่งอะไม่งั้นเราจะหนีให้มันรอดยังไงเนี่ยโอ้โฮต้องกระโดดทุกทีเลยอะ
เออ ตรงนี้อะไร
อันนี้น่าจะเป็น
อุ้ย
ห้องส่วนตัวของรูมีหรือเปล่าอะไรอะ
อุ้ย ทะลุฉากทะลุฉากระวังระวังตกระวังตก
อุ๊ย อย่านะพี่กิต
ระวังตก
เราบินไม่ได้นะ
เล่นใหม่เล่นใหม่
เกือบไปแล้ว <chuckles> ไปเราขึ้นลิฟต์ไปข้างบนกันดีกว่ารู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นลิฟต์แล้วก็จะเชื่อมต่อกับทางด้านบนซึ่งไม่นานเนี่ยเราก็คงจะเห็นเอ่อเป็นห้องอาหารแล้วก็ทางซ้ายน่าจะเป็นทางวิ่งใช่ไหม
เฮ้ย อ่าผมตกใจนึกว่าข้างบนมันทางตันอ๋อโอเคมุมกล้องมุมกล้อง
ไม่ตันไม่ตันโอ้
โอ้มี
นั่นไง
นินจาเต่าพุงโตก็มี
Cafeteria
อืม
โอ้โฮ Cafeteria มันล็อกเนาะโอเคนั่นแหละแล้วก็จำเป็นที่จะต้องไปแบบเดิม
อืม เหมือนเดิม
อืมมาพี่กิตชนแก้วปัง
โจ๊ะ
วู
พุ่ง้
ไปเล
วิว
ย
วิว
ไปแล้วยาฮู หนีไปทุกคนหนีไปอย่ามาอยู่ที่นี่ที่นี่มันคือคุกนรกชัดๆสามสาวมันไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาไป
อือ อ ให้ปีศาจหนีด้วยเหรอ?
เออปีศาจไม่ต้องหนีเออ
อ๋อ โอ้
บอกว่าให้ทุกคนหนีไปไม่ได้ทุกปีศาจไม่ใช่ทุกคน
อ๋อไม่ใช่ทุกตนนะ
<chuckles> ใช่มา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 
อันนั้นมาถึงครึ่งทางแล้วนะ
ทางข้างบนอุ้ยแป๊บเดียวเองเนาะ
เออ
อีกนิดเดียวเนี่ยเราก็คงจะหนีออกจากที่นี่ได้แล้วล่ะ
อือ โอเค ได้แล้ว
ฮึบ
วู้
ฮึบโอเคเห็นบันไดแล้วฮึบอ่าได้แล้วพี่กิตแจงตามมาแล้ว
เฮ้ย ตรงนี้ทางลม
เย้
รอบนี้ลมจะพัดเราไหม เฮ้ย พัดอยู่ พัดอยู่
อุ้ยพัดพัดพัดโอ้โห
โอ้ แต่กว้าง
พี่กิต
<chuckles>
พี่กิต
หายใจไม่ออก
ปากมันปากมันกระพืออะ
เออ ปากเบิร์น
ปะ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 เออกว่าจะรอดมาได้อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
อ๋อ นี่ท่อแป๊บเหมือนเดิม
ท่อนรกท่อที่เราก็เคยตกมานับไม่ถ้วน
เออ
ไปไปรู้สึกว่าคุกของแต่ละที่เนี่ยมันจะมีอะไรที่มันเหมือนกันหลายอย่างเลยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะตัวเราพวกเราเองอะก็ผ่านไปได้แหละเพราะว่ามันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะฮึบ
อืม ไป
ตรงนี้เนี่ยเราจะต้อง
ปิดวาล์วปิดวาล์ว
ปิดท่อเรียบร้อย
ว้าวๆ
มา
ๆ
ใกล้แล้วอีกไม่นานเนี่ยฉันก็จะต้องใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็ไปหาหนุ่มๆซาจาบอยนะฮึบ
เออ
ฉันชอบเพลงของเขามากเลยอะที่เขาร้องว่าคอยคิดถึงแต่เจ้าเด้ออะ
แล้ว อันนั้นเวอร์เวอร์ชันภาคอีสานนะ
หึ แต่ฉันชอบนะมันม่วนอะ
อืม <chuckles> โอ้
ม่วนแท้ม่วนคักม่วนหลายมามามา
ฮึบ ไป
วู้พี่กิคิดว่าถ้าสมมติเรารอดออกไปจากที่นี่ได้หนุ่มๆซาจาบอยเขาจะแบบประทับใจเราปะ
เออ น่าจะประทับใจอะ แบบว่าหนีรอดมาจาก สามสาวนี้ได้
อ่ะตรงเนี้ยแหละ
อุ๊ย
ไปเลยวู้ฮู้
เฮ้ย โอ้โฮ เขาให้ เขาแบบว่าทำเหมือนแบบสงสารเราอะ
เฮ้ย
ดูสิ
เออ
<chuckles>
อันนี้ก็คือแทบไม่ต้องกระโดดเลยนะทุกคนแต่ว่ากระโดดหน่อยก็ดีเดี๋ยวตาย
คือ คือกระโดดยังไงก็ผ่านอะ
ฮึบ ใช่ฮึบ
เออ
อืมเอาจริงๆนะตรงเนี้ยไม่ยากเลย easy เวอร์ขอบคุณนะ
เออ
รู้สึกว่าทำเหมือนสงสารอะจริง
แสดงว่ามีคนบ่นว่าไม่ผ่านเยอะ หรือเปล่า?
ๆใช่
อุ๊ย
วู้อุ๊ยรอบนี้แจงผ่านก่อน <laughs> ฮ่าเซียนจัดบอกเลย
วุบ
มาพี่กิตมา
Let's go
ปะ
เราต้องไปเจอกับเอ่อลูมิแม่ครัวอีกเปล่าเนี่ย
โอ้ย
นั่นไง ใช่จริงด้วย
ใช่ลูมิเหรอหุ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ซาจาบอยอะ
เฮ้ยแต่ซาจาบอยร่างปีศาจอะอันนั้นใครอะจินนูเหรอ
ใช่เปล่า?
แสดงว่าลูมิให้เขามาเหรอ
เฮ้ย จินอูจริงด้วย
ใครทำให้รูมิไม่พอใจมันจะต้องเจอร่างปีศาจของฉัน
โอ้โฮเปิดเพลง
แล้วดูเดินดิทำไมเดินโยกขนาดนั้นน่ะ
<chuckles>
คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกรสที่คอยดื่มเจ้าเจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อปนี่ฉันร้องเพลงนายได้เลยเนี่ยเพลงฉันไม่ได้ร้องแบบนั้นเว้ยอ้าวขอโทษเอาแล้วทำยังไงอะ
จินอูจริงด้วย โอ้ <chuckles> นี่แน่
จินูฉันชอบนายนะ
นี่แน่
แต่รูมิไม่ชอบเธอ อ้ายโอ้โฮหน้าตาร่างปีศาจจริงพี่กิต
อ้าวตามใจอะ ใช่ เอา
เฮ้ย
เอาปืนยิง เอาปืนยิงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปเก็บปืนก่อน ฟูซูก้า จินนู ฉันขอโทษจริงๆนะ
อุ๊ย
แล้วอย่างเงี้ยลูมิเขาจะโกรธเราไหมอะ เรายิงจินนูทิ้งไปแล้วอะ
เออ ถ้าเกิดเขาแบบโมโหไป ไปเอาแบบสามสาวรวมร่างสู้กับเราเนี่ยทำไงเนี่ยเนี่ย
เออ
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
อ้าว เราต้องเลือกปุ่มอะพี่กิต
เอ่อ เลือกปุ่มที่ถูกต้องเหรอ?
สามปุ่มนี้เลือกปุ่มไหนดี
เอื้อ
อุ้ย อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ปุ่มกลาง
โอเค กำลังจะกดปุ่มซ้ายเลย
อือ
ว้าว
โอ้ วาร์ปมานี่เลย
ขอบคุณนะพี่กิต ตัวทดลอง ฮ่า อุ๊ย
อ้าว ง่ายเลย สะดวกสบาย แสดงว่าเขาขี้เกียจสร้าง map
โอ้ ดีดีดี
วาร์ปให้เลย
ขี้เกียจเหมือนกัน มาครับผม เราจะทำการผ่านเลเซอร์นี้ไปให้ได้นะคะ โดยการ เอ่อ เล็งดีๆ แล้วก็
อืม
มุ่งหน้าทะยานขึ้นไป วู้ฮู
วู้
้ อันนี้เจนจะบอกเลยนะว่า ทุกครั้งที่มาเล่นตรงเนี้ยคือมุมเดิม เพราะว่าอยู่ตรงมุมยังไงก็รอดนะคะทุกคน มาแล้วครับผม
โอ้ มีเด้ง มีเด้ง มีเด้ง
อ้าย รู้สึกเหนื่อยจังเลยอะ แต่อีกไม่นานเนี่ยเราก็น่าจะผ่านจากที่นี่แล้วนะพี่กิต
ใช่ อยากได้
นั่น
อยากได้คุโรมิพุงโตจัง <chuckles>
โอ้ น่ารักอะ อุ๊ย อันนี้มีเมโลดี้พุงโตด้วย
เออ
จึ๊บ มาเร็ว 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 อยากรู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆอะชอบตัวละครไหนมากที่สุดฮะ
เฮ้ย จุ๊บแจง จุ๊บแจงไม่ต้องเอาก็ได้นี่ เดิน <chuckles>
อ้าว
<chuckles>
อ้าว
ถือ <chuckles>
ให้เกียรติเขาหน่อยไหมอะ อะ ให้เกียรติเขาหน่อยอะ
โอ้
โอเค
ก็ว่า เอ๊ะ พี่ว่ามัน มันแปลก
โถ่เอ๊ย
ๆ อ๋อ มันใหญ่ขึ้น
แจงทิ้งให้อะ ลงไปเลย
อา <chuckles>
<chuckles> มา อุ๊ย หลังประตูเนี้ยพี่กิต เราจะได้รู้แล้วนะว่าสามสาวเนี่ยเขาจะเอาหุ่นยนต์แบบไหนมา หรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์รวมร่าง
นั่นดิ
หรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์ของลูมิ โซอี้ หรือว่ามิล่ากันแน่
สุดท้ายกลายเป็นลุง หุ่นยนต์ตำรวจพุงโต
ว้าย เฮ้ย
เฮ้ย
หุ่นยนต์ของลูมิ
ดูมิหุ่น
ฉันเป็นหัวหน้าวงก็ต้องเป็นฉันสิจ๊ะ <laughs> โอ้โห
โอ้โฮ
ลูมิ เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โหแล้วหุ่นยนต์ลูมิรอบนี้
หุ่นชมพู
สีม่วงเลยอะ ม่วงอมชมพูอะ
นี่ ยิงไปดิ
แกจะหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้ แกทำจินนูของฉัน ฉันไม่ได้ทำ จินนูมันทำฉันก่อนนะ มันเป็นร่างปีศาจนะลูมิ
เออ
ฉันไม่สนแกหรอก แกทำจินนูของฉัน เฮ้ย พี่กิตทำ ฉันไม่ได้ทำ
อ้าว ทำด้วยกัน
<laughs> พี่กิตทำจินนูระเบิดไปแล้วลูมิ ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำ ไม่เชื่อถามพี่กิตได้
อุ๊ย
จะยิงแขนขวาก่อน ลูมิเธออย่าหัวเราะน่าเกลียดขนาดนั้น หัวเราะดีๆ เราเป็นดาราลูมิเราเป็นโอ้โห
อืม
จะตาย
เฮ้ย ทำไมมันรู้สึกยากจังเลยอะ
เออ ยากจริง
เฮ้ย มันยากมาก ยิงแขนไม่ค่อยโดน
โอ้โห ฉันบอกเลยนะว่าการแย่งแฟนใครสักคนหนึ่ง หรือว่าการแย่งคนรัก หรือว่าการทำร้ายร่างกายคนรักของเขาเนี่ย มันทำให้เขาไม่พอใจ
โมโห
แล้วเขาไม่พอใจเรามากๆด้วย ลูมิ ฉันขอละ เราโต ๆ กันแล้ว เราโต ๆ กันแล้ว อย่า อย่าทำร้ายกันเลย พี่กิต
นิดเดียว โอ้
เราจะรอดไหมเนี่ย
พี่ชนะแล้ว ลูมิระเบิด
ว้ายว้าย
อูม
โอ้โฮ พี่กิต ลูมิไปแล้ว จริง ๆ แล้วพวกเราก็ไม่ได้ตั้งใจอะนะ
<chuckles>
ก็คือจินนูเขาแบบมาวิ่งไล่ตามพวกเราเองอะเขาอาจจะชอบพี่กิตด้วยก็ได้นะ
เออ
เพราะว่าเขาเห็นหูแมวพี่กิตน่ารักดีไง
<chuckles> เออ คุณยูอะนะ <chuckles>
อืม แกมีหูกระต่ายด้วย ถ้ารู้งี้เธอแบบอยากให้จินนูมาวิ่งตามเธอ
เออ
เธอก็ลองใส่หมวกเหมือนพวกเราดูแล้วกัน
เออไปใส่หมวกไป
เนาะ
เขาอาจจะ เขาบอกเขาสัตว์เลี้ยงเขาเป็นแมวไง
อืม
เอ๊ย ใช่ แมวหรือเสือนะ?
ใช่ เออ เสืออะ <chuckles>
อาเสือ โอเค
<chuckles> ไป ขับรถกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า
ลาก่อนโลกอันโหดร้าย จะบอกเลยนะว่าการไปแย่งแฟนใครอะ มันเป็นสิ่งที่มัน เอ่อ ไม่ดี แต่เราไม่ได้แย่งไง เราแค่ชื่นชมเขา แต่เขามาวิ่งตามเราเองอะ เราขึ้นไปข้างบนดีกว่าพี่กิต เพราะว่าเราจะต้องนั่งอะไรคะ เฮลิคอปเตอร์ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์กลับบ้านแน่นอน
อืม ใช่ แล้วเราก็ไปติ่งเขาเหมือนเดิมนะครับผม
อือฮึ
รู้สึกว่า K-POP Demon Hunters เนี่ยเขา ข ไฟเขียวแล้วนะ confirm แล้วนะว่าจะมีภาคต่อ แต่ไม่รู้ว่าภาคต่อเนี่ยจะมีซาจาบอยหรือเปล่า
อา
แต่ก็อยากให้มีเหมือนกันนะ เพราะว่าชอบไง
อืม จะได้กลับมาเลยไหม ซาจาบอย
เออ นั่นน่ะดิ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงก็พิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกันนะคะว่าเราจะได้เห็นซาจาบอยกลับมาอีกครั้งหรือเปล่า หรือว่าจะมีตัวละครอะไรแบบสุดจึ้งออกมาอีกบ้าง
เออ
ก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะคะทุกคน
อืม
มีหลายคนเขาก็วิเคราะห์กันมาเยอะเหมือนกันเนาะ
อ้าว ตุ๊กแจง
แต่การ์ตูนเรื่องเนี้ยแอนิเมชันแบบสนุกมากฮะ
เฮลิคอปเตอร์ไม่มี
ฮะ
ไม่มีคอปเตอร์
อ้าว แล้วจะกลับบ้านยังไงอะ
ลองขึ้นไปดูบันไดอีกชั้นหนึ่งสิ
หรือว่าข้างบนนี้ Oh my god
อา จบแล้ว
โอ้โฮ ถ้าอย่างงั้นเนี่ยเขาก็คงให้เราเป็นพลังวิเศษแหละพี่ พี่กิต
อืม
เราต้องมีพลังวิเศษที่แบบ อุ๊ย เดี๋ยวนะ Return to normal โอเค ถ้าอย่างงั้นฉันเอา
ที่จะ
วิ่งกลับบ้านแล้วกันนะ
วิ่ง สองร้อย
ปีสองร้อย อืม เดี๋ยวเราวิ่งกลับบ้านกันพี่กิต เอาเป็นว่านะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆมันจะไม่พลาดกันเนาะ สำหรับครั้งนี้แจงกับพี่กิตคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย วิ่งกลับบ้านค่ะ รอบนี้ฮอไม่มีเนาะ
ไม่มีฮอ วิ่งเอา
<chuckles> อืม
วิ่งไป The Flash